โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสกิน GTA SAN มือถือลุงตู่เนาะโอเค ก็ที่ทุกคนต้องโหลดก็มีสกินลุงตู่นะครับ แล้วก็แอป ZArchiver ไว้แตกไฟล์ แล้วก็สองแอปนี้สองแอปนี้ไว้อ่าลง mod โอเค ให้เราพอโหลดเสร็จนะ ให้เราเข้ามาที่แอป ZArchiver เนาะ แล้วเราเข้าไฟล์ดาวน์โหลดนะ เนี่ยเนาะ ที่เราโหลดสกินไว้นะเออ ก็จะได้ไอตัวนี้มาเนาะ ให้เรากดแตะหนึ่งทีนะครับ แล้วกด extract here อันที่สองเนาะ กดเข้าไปก็จะแตกไฟล์ให้เราเนาะ เรากดเข้าไปเลยนะ โอเค แล้วเราก็ติ๊กหน้าไฟล์ตรงนี้เนาะ ทั้งสองอันเลย ก็กดค้างไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำว่า cut นะ แล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ แล้วมาวางหน้านี้นะ โอเค เรามาวางหน้าที่มันจะมีไอตัวที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะ เรามาวางข้างหน้ามันนะ คือถ้าเราถ้ามันอยู่ในไฟล์สีเหลืองๆเนี่ย มันจะแตกไฟล์ไม่ได้เนาะ โอเค แล้วเราทำการเปลี่ยนชื่อสกินที่เราต้องการลงตัวนั้นนะ คือง่ายๆนะครับ คือเปลี่ยนชื่อสกินที่เราใช้อยู่นะ ถ้าสมมุติเราไม่รู้นะ เราเราไม่รู้ชื่อสกินที่เราใช้นะ ให้เราเข้ามาที่เว็บดูเลขสกิน GTA SAN เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เนี่ยดูเลขสกิน GTA SAN นี่แอปนี้นะ แล้วทุกคนเลื่อนหาสกินที่ทุกคนใช้นะครับ มันก็จะมีรูปอยู่ด้านหน้านะ ผมใช้สกินนี้นะครับเนาะ โอเค ผมใช้สกินนี้นะ แล้วทุกคนมาดูคำว่า skin model name นะ นี่ สังเกตได้นะครับว่าชื่อจะเป็นไอ้นี้นะ T R I A D B นะ แต่ทุกคนเนี่ยดูชื่อดูชื่อสกินที่ที่ตัวเองใช้เนาะ โอเคนะ ไม่งงนะ โอเค แล้วเรากลับมาที่แอป ZArchiver เพื่อไปเปลี่ยนชื่อเลยนะ โอเคนะ เราเปลี่ยนชื่อแค่ไอตัวสีขาวๆสองตัวนะ กดค้างนะ แล้วก็กดคำว่า rename นะครับ ที่มันเป็นรูปดินสอนะครับ แล้วเราลบไอตัวข้างหน้าออกนะครับ ไอตัว ดี เอฟ เอฟ กับจุดเนี่ยไม่ต้องลบนะ แล้วเราเปลี่ยนชื่อสกินที่เราใช้อยู่เลยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็กดโอเคนะ แล้วเราก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะ เปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะ โอเค พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกจากแอปนี้เลยนะ มาที่แอป จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะ กดเปิดเข้ามาแป๊บนึงนะ โอเค กด จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู เนาะ แล้วก็กด Open ไอ เอ็ม จี นะ ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่า Android นะ เนี่ย ตัวนี้เลย แล้วก็คำว่า Data นะครับ แล้วทุกคนเลื่อนหาคำว่า com dot rockstar game เนาะ นี่ โอเค แล้วก็กดคำว่าไฟล์ไปนะ อืม แล้วก็กดคำว่า textdb โอเคนะครับ อ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะ เพราะผมโง่อังกฤษ โอเค ก็เนี่ยทุกคนจะเห็นคำนี้ไหมครับ จี ที เอ สาม เอ็ม จี ทู นะ เอ้ย จี ที เอ สาม เอ็ม จี โอเคนะ ผมเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนาะ แล้วก็เรากด select ไปเลย แล้วก็กด search ตรงนี้เนาะ แล้วก็ค้นหาสกินที่เราเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้เนาะ ชื่อสกินที่เราเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ของผมก็จะอยู่ตัวอันที่สองนะครับ กดค้างไปนะ กดค้างไป ชื่อสกินนะ แล้วก็กด replace repeat หรือ replace นี่แหละ โอเค กดเข้าไปนะ แล้วก็กดไอ้จุดสองจุดข้างบนนะ ห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วเราก็เลื่อน อ่า หาไฟล์ที่เราเก็บ เอ่อ สกินไว้ก็คือไฟล์ดาวน์โหลดนั่นเองนะ โอเค ไฟล์นี้เนาะ กดเข้าไป เนี่ย ทุกคนสังเกตเห็นกันว่า ชื่อสกินของเรานะ ที่มันมีชื่อสกินแล้วก็มีจุด ดี เอฟ เอฟ เนาะ คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ส่วนในตัวนี้ ส่วนในตัวที่มันมีคำว่า ที เอ็กซ์ ดี เข้าไปลงอีกแอปหนึ่งนะ แอปนี้ให้เราลงคำว่า ดี เอฟ เอฟ นะ โอเค ตัวนี้เนาะ โอเค แล้วกดกด select ไปเลย เนี่ย กด select เสร็จแล้วเราออกมาเลย ออกมาจากแอปนี้ แล้วก็มาที่แอป เอ่อ ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับ กดเข้าไป คือแอป ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับ อ่า ตอนนี้คือมัน ถ้าโหลดใน Play Store เสียตังค์นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แบบฟรีเนาะ โอเค แล้วเราก็กดเนี่ยนะ สีชมพูข้างล่าง ล่างมุมขวาเนาะ กดเข้าไปนะ โอเคนะ คือผม อันนี้ผมลงไว้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือตอนแรกนะ ทุกคนกดเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้ทุกคนเลื่อนหาไฟล์คำว่า Android นะ นี่นะ แล้วก็คำว่า Data ครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า com dot rockstar game เลยเนาะ นี่เนาะ เลข โอเค แล้วก็กดคำว่าไฟล์นะ กดคำว่า textdb เนาะ แล้วก็ จี ที เอ สาม นะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยนะ โอเค แล้วกดกด select ข้างล่างตรงนี้เนาะ โอเค ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดรูปบวกไปนะ โอเค แล้วก็กดอันที่สองหาไฟล์ที่เราเก็บสกินไว้ก็คือไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะ นี่ มันก็จะขึ้นชื่อสกินของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วย ที เอ็กซ์ ดี ที่เรายังไม่ได้ลงไปเมื่อกี้นะ กดติ๊กไปเลย กด select ข้างล่างเหมือนเดิมฮะ นี่นะ แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ข้างบนนะครับ ให้เราเลือกเป็น overwrite ตรงนี้นะ ก็โอเค ปรับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย ปรับแค่อย่างเดียวเนาะ เออโอเค แล้วก็ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนาะ โอเค ตอนนี้ก็โหลดก็จะเสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากหรอก นี่โอเค ผมขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะ กดโอเคไป แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะคนนะ เดี๋ยวผมเข้าเกมเลย โอเคนะครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วเนาะ ก็จะได้ skin ของชั่นมาประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็จะใส่ชุดดูชุดสูทสีดำแบบหล่อเท่ อืม โอเคก็ อืม โอเค สำหรับใครที่อยากได้ อี เอ็น บี เอ้ย สำหรับใครที่อยากได้ตัวเกมที่ผมใช้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจกคลิปหน้าแล้วกันนะ อี เอ็น บี ที่ผมใช้ภาพสวยนะ ไม่ใช่ อี เอ็น บี หรอก มันเป็นตัวเกมนะ โอเค โอเค ก็ลุงตู่ก็จะหล่อประมาณนี้เลยนะครับ อืม ก็เป็นลุงที่ หกเจ็ด ปีแล้วก็ยังไม่ออกสักทีนะ นะ โอเค เราไม่พูดดีกว่านะ เดี๋ยวช่องบินเอานะ โอเค โอเคนะครับ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟ Morgan City ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ เออ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนโหลดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เพราะผมสอนโหลดไปแล้วนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ